สวัสดีครับโคบานครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้มื้อนี้ดีใจครับพี่น้อง โคบาลเมืองร้อยเกิน Official
ครับ
เพิ่นมาธุระกับลูกชายก็เลยแวะมาหาสันติ Official อยู่ที่บ้าน
ครับผม
นะครับ ดีใจหลายพี่น้องก็เลย โอ้ ใจมันตรงกันเนาะ เตรียมชุดคาวบอย ผมกับเครื่องท่อนครับ ใส่หมวกนะครับ ที่นี่มีโอกาสได้มาแล้วนะครับผมกะสิเอาคำถามหรือสิ่งที่คนสอบถามเขามาเนาะผ่านช่องสันติ
ครับ
Official หรือโทรมาหาหรือไลน์มาหรือติดตามในช่อง YouTube
อืม ครับ
บางคนที่เขาชอบม้า เขารักม้าคำแรกที่ผมจะถามข้อแรกที่ผมจะถามก็คือว่ามี เอฟ ซี ถามผ่านสันติ Official เข้ามาว่าถ้าเราอยากจะมาขี่ม้าเนาะอยากจะมาขี่ม้ากับโคบานเมืองนคร
ครับ
Official เนี่ย
ครับ
เขาต้องเริ่มต้นจังใดครับ
ครับ เริ่มต้นก็คือ
อืม
เริ่มต้นที่ใจนะครับ ใจใจเขามาอยากขี่ม้าอีหลีนะครับ
ที่ใจ
หรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องม้าอีหลีนะครับ โคบาลก็จะต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็คือถ้าคนรักม้านะครับ
ครับ
อยากขี่ม้าเป็น
ครับ
อยากดูแลม้าได้
อืม
ในในในทุกๆอย่างโคบาลก็จะเอาประสบการณ์นั่นแหละครับ ก็คือจัดเต็มนะครับให้
ครับ
ท่านผู้ชมที่ท่านผู้อยากมาขี่ม้าเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็มั่นใจว่าถ้าเกิดเขามาเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอนครับ โคบาลจัดให้เต็มครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ถามเขามาว่าถ้าเรามาขี่ม้ากับโคบานเนี่ยเขาขี่เขาเอิ่นว่าที่เป็นขอกเขาค้างเขาเอิ่นนี่ยังลาวเพ้นบ่
ครับแม่ครับ
ลาวเพ้นหรือเขามีพื้นที่ไปอีกบ่หรือสินะหรือเขาออกเที่ยวได้บ่สินะครับมีคนสอบถามเขามานะ
ครับ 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 ก็จะมีอยู่ในอยู่ในรั้วเนาะเราเล่าเพ่นนะครับที่เขาเอิ้นกันนะครับในรั้วแล้วก็การออกเทลไปข้างนอกนะครับ
เป็นการ
ซึ่งจะเป็นอ่า
เขาก็มีพื้นที่ของเขาเนาะเป็นฝาย
ท้องครับพื้นที่เป็นท้องไร่ท้องนามีผ่านอ่าธรรมชาติไปจนถึงเขื่อนหรือฝาย
อ่า มีฝาย
นะครับมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ใช่ครับ
แม่น้ำยางงาม ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บครับโคบานก็มีคนก็สอบถามเข้ามาเลยเนาะถ้าอันนี้คือมีหลายๆสถานที่ที่เปิดสอนขี่ม้าเนาะบางทีเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าดูแลหรือมีคนเลี้ยงดูแลต่างๆเนาะอ่าเสร็จปุ๊บมีคนสอบถามเข้ามาว่าถ้าอยากจะมาขี่ม้ากับโคบาลมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นเพิ่นกะก่อนเพิ่นสีมาน่ะเพิ่นก็ต้องเว้าเรื่องนี้แหละครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมผมผมเลยมื้อนี้สันติ Official ก็เลยสิมาถามเนี่ยมาถามจากจากตัวโคบาลถามจากจิตวิญญาณถามจากหัวใจเพื่อเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ครับ ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายโคบาลคิดบ่แพงครับ
ครับ
ชั่วโมงละสี่ร้อยนะครับชั่วโมงละสี่ร้อยบ่ว่าจะเป็นการฝึกการขี่ขั้นพื้นฐาน
ชั่วโมงสี่ร้อย เรา ครับ
หรือแม้กระทั่งออก trail นะครับยังมียังมี rate ส่ำเก่านะครับ ซึ่งการขี่ม้ามันก็จะมีของโคบาลก็จะมีหลากหลากหลายรูปแบบนะครับหนึ่งขี่ม้าอ่าฝึกพื้นฐานสองก็คือออก
อ่า อ่า
trail นะครับ
เที่ยว
ออก trail สามคือการขี่ม้าการใส่อุปกรณ์พวกบ่วงบาศ
ครับ
แต่คือแต่ว่าถ้าเกิดบางที่อาจเขาอาจจะต้องอ่าเรียนรู้เรื่องการใส่บ่วงบาศอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งการขี่ม้าอ้อมถังนะครับ ซึ่งโคบาลยัง ยังยังบ่ได้อ่านำเสนอทาง YouTube นะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยก็คือจะจะจัดให้เบิ่งนะครับว่ามีขี่ม้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจะขี่ลักษณะแบบใดนะครับ
ครับ ครับ ต้องบอกครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับ ถ้าบ่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าเราอยากสัมผัสม้า อยากขี่ม้าล่องลอยเหมือนสายลม แล้วเราจะมีอีกความสุขอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสพี่น้อง ต้องบอกว่ามีมีโอกาสครับ โทรสอบถามโคบาลกันได้ครับ หรือขอคำแนะนำหรือยังก็ได้
ครับ
หรือมีโอกาสแวะมาเยี่ยมฟาร์มเฮาก็ได้เฮายินดี
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเฮาอยู่ตลอด
เสาร์อาทิตย์ผมอยู่ตลอด
แต่ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะ
สี่ถึงหกโมงครับ
เราเราจะว่างเฉพาะหลังจากที่เราไปราชการมาเนาะเฮาสิว่างจากสี่โมง
ใช่ครับ ครับ
ครับฮอดสองสามทุ่ม
ถ้าผู้ใดอยากเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถมาเรียนรู้โคบานได้นะครับโดยโคบานคิดอัตราการใช้นะครับ
ครับ
ยังยืนพื้นอยู่ชั่วโมงละสี่ร้อย
อ๋อชั่วโมงละสี่ร้อยเนาะชั่วโมงละสี่ร้อย
นะครับ ครับผม นะครับ
นะครับแล้วก็มากกว่าสิ่งอื่นใดครับพี่น้อง คือมากกว่าเงินเนาะอ่าเราเราจะให้ทุกอย่างที่เป็นจิตวิญญาณเรา
ครับ
เราจะได้สัมผัสทุกอย่างแม้กระทั่งวิธีการฝึกม้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ หรือการขี่ม้าสไตล์คาวบอยเราจะส่งต่อครับ ให้คนที่มาเราต้องบอกครับพี่น้อง มาแล้วไม่ผิดหวัง
ครับ
พี่น้องต้องมาสัมผัส ก่อนที่สิมาโทรหาเพิ่นโลด
ครับ
อยากโทรหาโทรหาเขาได้เบอร์ยังครับ
ครับ ศูนย์แปดสาม ครับ
ศูนย์แปดสาม
สองสองหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งเจ็ด ครับ
ครับ หรือผ่านช่อง YouTube
YouTube ได้ครับใต้คอมเมนต์
อ่าโคบานเมืองไรเกิน Official
ครับ
เฮาสิมีในรายละเอียดหรือใต้คอมเมนต์อยู่มี
ครับครับ
ไอ ดี ไลน์มีหยังอยู่
แม้แม้กระทั่งนะครับ คนที่ภาคอีสานบ้านเฮาหรือว่าจากหลายๆที่นะครับ
ครับ
สามารถที่จะให้คำผมให้คำปรึกษาฟรีนะครับ โดยที่บ่คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามผมได้นะครับตามที่เบอร์ที่บอกนะครับ
ครับ ครับ
หรือทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับในช่อง YouTube
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องฝากพี่น้องอีกจะน้อยนะครับ เพราะว่าในพื้นที่เฮาบางเทื่อมันหายากหรือคันมีก็สิอาจสิมีไกลเนาะ
ครับ
สิ่งสำคัญนะครับอ่าเฮาอยากขี่ม้าเฮาคิดถึงโคบานนุนเกิน Official
ครับ
เฮาอยากตีเกือกม้า
ครับ
ก็คิดถึงโคบานนุนเกิน Official
ครับ อยากตัดแต่ง
นะครับเฮา
ครับ
เรามิตรภาพเขาเอ่นว่าราคามิตรภาพเรื่องเงินมันมันเราค่อยคุยกันเราเอาใจถึงกัน
ครับครับ ครับ ครับ หรือว่า
นะครับ อ่า
แต่ละท่านจะมีฟาร์มม้าอยู่แล้ว หรือว่ามีม้านะครับ
อ่า
ก็คืออ่าจะอาจะสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการฝึกม้าว่าโคบานฝึกม้าแบบใดนะครับ โคบานคือบ่ได้กักนะครับ ก็คือบอกเต็มๆครับ
ถ้าผู้ใดมีมาอ่าเราดูแลไม่ไหวหรือเราอยากฝึกให้เขาเก่ง
ครับ ครับ
อ่าให้โคบานเลี้ยง
เลี้ยงให้ครับ
ให้โคบานฝึกให้ได้ เพราะว่าโคบานมีพื้นที่รองรับ
ครับ ครับ
เหลือเฟือ
ครับแม่นครับ
เหลือเฟือมีคอกมีหยังพร้อมหมดทุกอย่าง
แม่นครับ
อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมพี่น้อง โทรเข้ามาหาเลย เข้ามาสอบถามเลย
ครับ
อ่าโคบานครับ ผมมีมาตัวนั้นตัวนี้อ่าซอยเลี้ยงซอยหยังแน่ซอยฝึกแน่โทรเข้ามาสอบถามเลย
ครับได้ครับ
นั่นบ่ครับ
ได้เลยครับ ยินดีเลยครับครับ
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับ ผมและกะโคบาน
ครับ
เนาะก็ต้องขอบคุณพี่คุณน้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามรับชมเนาะช่องเฮาสองคน
ครับผม ครับ
มีอิหยังเพิ่มเติมนะครับ inbox เข้ามาที่ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเฮาสองคนกะสิมีหยังเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ครับผม
อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมกับโคบานก็ต้องลาพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ